สวัสดีครับ พ้อกันเช่นเคยครับ SanMinifarm ครับ มาลัดงัวกลับคอกครับเนาะ มื้อนี้ฝูงใหญ่ครับนะ ทั้งงัวทั้งควาย ก็จะลองเก็บภาพเบิ่งว่าหนาแน่นส่ำใดครับเนาะ มื้อนี้เกือบครบทีมครับเนาะ <coughs> แล่นมากับเมื่อยเติบครับเนี่ย โอ้ย <coughs> เป็นคอกแม่ย่อยครับ แม่นบ่ แม่ย่อยมาก่อนครับเนาะ กับสายนนท์อันดับ 2 แม่ย่อยน่าจะอยู่ที่สามตัวนี่ครับเนาะ สามตัวแรกนี่ แล้วก็สายนนท์ครับเนาะ คุณครูนี่มาหกตัวครับ <coughs> SanMinifarm มาจังใดครับนี่ อ๋อ แม่อึ่งเภาเป็นสัดครับ 2 มื้อแล้วครับ มีอาการ มื้อนี้คือสิรุนแรงแน่อยู่ครับเนาะ มีแต่เมื่อวานแล้ว มื้อนี้สิรุนแรงแน่อยู่นี่ อึ่งเภาเฮานี่ครับ นี่ครับ พ่อพันธุ์น้อยๆ ครับนี่ อันนี้ใส่บ่ได้แล้วครับนี่ ใส่ได้ตัวขาวครับนะ นี่ลูกชาย นี่ อันนี้ลูกสาวใหญ่เพิ่นครับนะ พ่อศักดิ์กับของน้องเปเล่ครับนะ พ่อพันธุ์นี่ SanMinifarm ครับนะ มา <coughs> ขึ้นไป ขึ้นไป เฮ้ย พ่อศักดิ์ครับ ตามมาด้วยแม่ก้อนครับ กะโลงครับนะ น้องโอครับ มา นี่แม่ก้อนครับ ของแม่ก้อนครับนี่ แม่ก้อนลายครับ เอ้า ฝรั่งหน่อย จอรอครับนะ พ่อรัดครับ พ่อรัดแม่ก้อมครับนี่ ฝรั่งกับแม่เนี่ยครับ นี่ครับ นี่ตามมาด้วยนี่สามตัวนี่ของแม่เทียงครับเนาะ แม่เทียงน้องเอิร์ธครับ เป็นคนดูแล <coughs> อันหลังนี่เป็นของเปเล่ครับเนาะ พ่อพันธุ์ครับ นี่พ่อพันธุ์ครับ พ่อพันธุ์ ไปทางหน้าก็มีแน่ครับ แต่พ่อพันธุ์ครับ นี่คอกใหญ่เพิ่น เปเล่หมวกแดงครับ ส่วนครับกำลังมา มีน้องโอต่อมาแล้วก็หมวกลายๆ มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเป็นขอบริมๆ นี่ครับ เป็นนายหูครับ ช่างแอร์ในตำนานเฮา ของคอกพ่อเต้ครับนะ <coughs> ไอ้เสือ ไปกันแล้วครับ เอ้า ไปเลย เอารถมาครับ รถงามคือเก่า มาลัดงัวครับ รถงามไหมครับ แล้วก็พวกผลิตครับ ทางล่างครับ ทางล่างน้ำก้น
เบิดแล้ว สิเบิดแล้ว
ครับ นี่ผลิตครับ
เหลือท่อนหนึ่ง
เหลือท่อนหนึ่งของผู้ใดเนี่ย อ๋อ ของแม่ซานครับ กับของแม่ดอน สันสองหน้าสองหลังครับ แล้วก็แม่ดอนครับนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัว แม่ดอนครับ หกตัว แล้วก็แม่สันอีกสองตัวครับ แม่สันสี่ตัวครับ หมดแล้วครับ สุดอยู่ส่ำนี้ครับ งัวครับนะ เหลือแต่ของแม่กลมครับ คอกเดียวสุดท้ายครับเนาะ แล้วก็จะเป็นควายครับเนาะ ควายพู้น จะมีควายพ่อโพน ควายแม่เติน ควายพ่อผ้าแม่แหล่นะ ควายแม่อ้อย ควายแม่ปิง ควายพ่อวอนครับเนาะ แม่ดอนครับ ไงง่องครับอันนี้ มาเต็มทีมครับเนาะ ไปเรียกกันมาครบครับ กินอยู่ใกล้เนาะ หมู่นี้เขาไปใกล้ตัว เขาไปลัดมาใกล้นะหมู่นี้ เห็นบ่ ตามในหูตัวขึ้นนู่น นะครับนะ วันนี้พ่อพรซ้ำนี่แหละครับเนาะ สั้นๆ ครับเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ